สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาตามหาสตรีทอาร์ต หาดใหญ่กันนะคะ เราเริ่มต้นที่หน้าวัดจิวฉางเลย นี้นะคะเราจะเริ่มจากวัดวัดจิวฉางเมื่อกี้เราก็มาเจอ รูปนกคู่ปากยาวนะคะ นกคู่ปากยาวเสร็จก็เป็นรูปดวงตาเลยนะคะ ดูเหมือนว่าเราคิดว่าเราเริ่มต้นเราเราเริ่มจากที่สุดท้าย รูปดวงตานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะคะ จุดต่อไปก็จะเป็น ลองเปิดแมปก่อนนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะคะ นิดนึงก็จะเป็นรูปแกะอยู่บนถนนประชารักษ์นะคะ ไปกันเลยค่ะ ประมาณสี่นาทีถึงนะคะ กำลังหาทางไปอยู่ค่ะ หาทางไป ตรงที่แกะ เขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามร้านน้ำหมุนเจเอีย เจอแกะแล้วนะคะ คุณแม่ค้าหน้าร้านข้างร้านน้ำหมุนบอกเราว่าแกะอยู่ตรงนี้นะคะ ใจดีมากเลย นะคะเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้นะคะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะคะร้านแม่ค้าขายข้าวข้างร้านน้ำหมุนเจเอียดก็มาเลื่อนรถให้เราแล้วก็บอกว่าแกะอยู่ตรงนี้นะคะ คือเราก็ตามเขาเลยว่าเรามาตามหาแกะกัน คนน่ารักใจดีมากเลย เจอแล้วนะคะนี่นะคะ ผู้หญิงถือด้วงมาเลยค่ะสีสันสดใสมากเลย ค่ะเราก็มาเจอผู้หญิงถือด้วงแล้วนะคะ ภาพวาดสวยมากนะคะ สีสันสดใสนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ มาทางนี้ค่ะ อีกนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะวิวสวยต้นไม้ก็สวย เจอลิงยักษ์นะคะ มาค่ะ เรามาดูลิงยักษ์กันนะคะ มาเจอแม่ลิงแล้วจ้า ค่ะแล้วก็นี้จุดรูปกวางกับมนุษย์สีฟ้านะคะ เออเราก็เดินออกมาจากลานลานจอดรถเมื่อกี้เราก็มาเจอตรงนี้เลยใกล้ๆสองสิบสามสิบสี่นี้ใกล้ๆกันมากเลยนะคะ เสือคาบดาบนะคะอยู่ตรงข้ามมูลนิธิเสียงตึงนะคะปากซอยเลยหาง่ายมากฝั่งตรงข้าม คาบดาบ ดูแผนที่เดี๋ยวไป จุดต่อไปนะคะอยู่ใกล้ร้านมิโคชามิโคชาเดินไปประมาณห้านาที เรามาถึงแล้วนะคะที่รอยยิ้มหาดใหญ่อยู่ที่กำแพงวัดที่วัดเทพาราม รอยยิ้มหาดใหญ่นะคะฝั่งนี้ สดใสมากถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ จุดนี้นะคะเราก็จะเจอปลาตัวยาวนะคะปลาสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าเลยวันนี้วันนี้อากาศดีสดใสมากนะคะพาเดินชมสตรีทอาร์ตเมืองหาดใหญ่กัน ต่อไปก็จะเป็นรูป คนจมูกยาวนะคะอยู่ตรงข้ามโรงแรม เอ็กซ์ สี่ เราก็มาเจอคนจมูกยาวนะคะ อยู่ตรงหัวมุมตรงข้ามโรงแรมเลยเลย ค่ะจากปลาตัวยาวสีฟ้าเมื่อกี้นะคะก็เดินมาสุดกำแพงเลี้ยวปุ๊บก็เจอคนจมูกยาวเลยค่ะตรงนี้เลยนิดเดียวอยู่เชื่อมเชื่อมกันไม่ไกลกันมากนะคะ ค่ะมาถึงสวนหย่อมแล้วนะคะตรงสวนหย่อมเราก็มีกระต่ายหลายตัวเลยนะคะถ่ายดูซิมีกี่ตัว ค่ะเมื่อกี้นะคะจากที่มาจากชมกระต่ายกันแล้วนะคะ ก็เดินมาอีกนิดนึงเราก็เจอโรงแรมกรีนวิว ตรงข้าม ซอยข้างๆโรงแรมกรีนวิวก็จะมีจุดของพี่เคราหน้าแดงแล้วก็หมูทอดลุงลุงบีมอยู่ข้างร้าน แต่ว่าในวันนี้มีรถจอดอยู่ไม่เป็นไรนะคะค่ะแล้วก็ฝั่งนี้เราก็มีมั่งมีศรีสุขนะคะ หาดใหญ่นะคะ จุดนี้ใกล้จะจุดหมดแล้วนะคะ เจอไก่ตัวสีฟ้าปากเหลือง อีกจุดหนึ่งนะคะ จุดสุดท้ายอยู่ใกล้กันตรงนี้นะคะ รูปอะไรนะไปดูกันเลยค่ะ ว่านี่คือมังกรตัวสุดท้ายไม่ใช่ นี่ก็คือรูปสุดท้ายของเราสำหรับสตรีทอาร์ตหาดใหญ่นะคะ คือรูปมังกรข้างกำแพงนะ อยู่ใกล้กันกับไก่สีฟ้าใกล้ๆเดินแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวเรามาดูเวลากันว่าเราใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็มีสิบหกจุดก็เดินใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็ ไม่ใช่คนพื้นที่ถ้าคนพื้นที่อาจจะเร็วกว่านี้นิดนึงระหว่างทางก็จะมีขายน้ำขายขนมกันเยอะแยะเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ชมสตรีทอาร์ตกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักเย็นๆให้หายร้อนกันที่วัดสแตนเลสกันค่ะ
สวัสดีค่ะเย็นนี้เราก็มาเดินชมวัดนะคะ วัดเจดีย์สแตนเลสนะคะ นะคะอยู่ข้างหลังมาถึงตอนเย็นเย็นนี้ก็ท้องฟ้าก็จากตอนกลางวันที่ สดชื่นสดชื่นแดดดีก็ ตอนนี้ก็ฟ้าร้อง เราเข้าไปเดินชมข้างในแล้วนะคะ พอจะออกนะคะ ก็จะมีทางออกประจำวันนะคะ คนเกิดวันไหนเช่นจันทร์อังคารพุธศุกร์อะไรเนี่ย ก็จะมีทางออกประจำวันของแต่ละคนนะคะ จากนั้นหลังจากนั้นเราก็เดินดูดูโดยรอบนะคะ บรรยากาศดีมากร่มรื่นมากนะคะ ก็มีบทบูชาให้ นะคะ ใครมาที่นี่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยสวยนะคะ รวยสวย เฮงเฮงเฮงนะคะ
เดินชมบรรยากาศวัดเสร็จแล้วนะคะค่ำนี้เราก็จะไปตลาดนัดกรีนเวย์ไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันอยู่ที่ตลาดนัดกรีนเวย์แล้วนะคะ ตลาดนัดกรีนเวย์นี่เป็นตลาดกลางคืนนะคะเขาจะเปิดกันช่วงห้าโมงถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะคะ มีวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะอ่าอิ่มกันแล้วนะคะ ที่ตลาดคืนนี้เราก็จะกลับไปพักผ่อนกันพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่เมืองลิวงค่ะเราจะไปดูว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะจะเป็นอย่างไรจะสวยสมคำร่ำลือโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ คลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้ก่อนแล้วก็อ๋อและอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ GoGoodtogether ใน YouTube นะจ๊ะ